สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวในตอนเย็นๆนะครับ เริ่มต้นกันที่วัดสระเกศ หรือวัดภูเขาทองนะครับ เดิมที่ชื่อวัดสะแกนะครับ เป็นวัดเก่าแก่นะครับที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาครับ แล้วก็มีการปฏิสังขรณ์ใหม่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ให้ชื่อใหม่ว่าวัดสระเกศนะครับ เรามาถึงตอนเย็นๆแล้วครับ ซึ่งวัดก็ปิดไปแล้วนะครับ เราก็ได้ได้เก็บภาพที่สวยมาฝากเพื่อนๆนะครับ ครับวัดสระเกศเมื่อโดนแสงไฟครับ สุกทองเหลืองอร่ามราวกับทองคำนะครับ แล้วเราก็เดินต่อมาจนถึงป้อมพระกาฬนะครับ เป็นป้อมที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันพระนครนะครับ เป็นหนึ่งในสิบสี่ป้อมนะครับ ปัจจุบันเหลือสองป้อมนะครับ คือป้อมพระกาฬกับป้อมพระสุเมรุนะครับ อากาศเย็นสบายครับเพื่อนๆ ตอนเย็นๆเหมาะสำหรับที่จะมาเดินกันนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีเวลาในตอนกลางวัน แนะนำเลยครับ และนี่ก็คือวัดราชนัดดาครับ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ บริเวณสวนผลไม้เก่า ใช้โลหะปราสาทแทนเจดีย์นะครับ สวยงามราวกับปราสาทบนสวงสวรรค์ ด้วยความสวยงามของวัดราชนัดดานะครับ นักท่องเที่ยวก็อดไม่ได้นะครับ ที่จะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปกันนะครับ ครับเราเดินตามถนนราชดำเนินกลางไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ครับและนี่ก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับ เมื่อมีการประท้วงทางการเมืองทุกครั้งนะครับ จะมีการมารวมตัวกันที่นี่นะครับ และก็มักจะมีการปะทะเกิดการนองเลือดกันประจำนะครับ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแห่งนี้ครับ ครับที่เห็นนั่นก็คือวัดพระแก้วนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์รอบรั้วเกาะรัตนโกสินทร์นะครับ บางก็เดินเหมือนกับเรานะครับ ที่เห็นขาวๆนั่นก็คือศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นที่เคารพกับไหว้ของชาวกรุงเทพมหานคร บางคนก็มักจะมาขอพรเรื่องการงานนะครับ โดยเฉพาะสายราชการนะครับ เชื่อกันว่าจะมีหลักมีฐานการงานที่มั่นคงนะครับ ครับ วัดพระแก้วตอนนี้อาจจะดูหลับไหลนะครับ ต่างจากตอนกลางวัน ที่มีผู้คนมากมายหลั่งไหลเดินทางมากราบไหว้ขอพรพระแก้วมรกตนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือกระทรวงกลาโหมนะครับ ที่เห็นนั่นก็คือปืนหล่อโบราณนะครับ มีราวๆสี่สิบกระบอก บางกระบอกเคยใช้จริงนะครับ ในสมัยสงครามอยุธยา ในสมัยอยุธยา มีทั้งหล่อในไทยและ หล่อจากต่างประเทศนะครับ ท้ายนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็เดินทางมาท่องเที่ยวกันได้นะครับ รอบรั้วรัตนโกสินทร์นะครับ ภาพอาจจะดูมืดๆนะครับ แต่ที่จริงสว่างไสว มีเจ้าหน้าที่ทหารรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ท้ายนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจผมครับ ผู้ทำช่องด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้าเจอกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ